สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โบพามาดูอาคารพาณิชย์ สาม ชั้นครึ่งค่ะ ที่อยู่ทำเลซอยปรีดีพนมยงค์ สี่สิบเจ็ด ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ที่ตั้งตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆค่ะ เข้าออกได้ทั้งถนนปรีดีพนมยงค์ ถนนเพชรบุรี ถนนสุขุมวิท ถนนเอกมัยค่ะ ติดถนนต้นซอยปรีดีพนมยงค์ สี่สิบเจ็ด เลยนะคะ ใกล้แยกคลองตันด้วยค่ะ อาคารพาณิชย์หลังนี้นะคะ เนื้อที่ดิน สิบเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร มีด้วยกันทั้งหมด สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ มีห้องน้ำทุกชั้นเลยนะคะ เรามีทั้งหมด สอง คูหานะคะ หน้ากว้างคูหาละ สามจุดห้า เมตรค่ะ สามารถจอดรถคันเล็กในบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ ในส่วนของการเดินทางนะคะ ก็สามารถนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปปากซอยเพื่อไป BTS พระโขนงนะคะ ในราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจอาคารพาณิชย์ สาม ชั้นครึ่งนะคะ มองไว้อยู่อาศัยเอง หรือว่ามองไว้ทำธุรกิจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามหรือนัดเข้าดูหลังนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ